ค่านิยมของคนไทยสนใจเธอ พึ่งตนเองเพื่อให้เกิดมีศักดิ์ศรี ขยันหมั่นเพียรทำงานมุ่งการดี ความรับผิดชอบก็ต้องมีแก่ส่วนรวม ค่านิยมของคนไทยสนใจวาย ประหยัดใช้สินทรัพย์อย่าสับสน และรู้ค่าเงินทองทรัพย์ของตน ออมไว้ไม่ขัดสนประครอบครัว ค่านิยมของคนไทยสนใจเธอ มีระเบียบวินัยย่อมประเสริฐนสรรเสริญ เคารพกติกาพาเจริญ กฎหมายอย่าหมางเมินต้องเชื่อฟัง ค่านิยมของคนไทยสนใจเธอ ปฏิบัติตามสิ่งประเสริฐได้กุศล คุณธรรมสิ่งดีมีมงคล ศาสนาของทุกคนต้องศรัทธา ค่านิยมของคนไทยสนใจเธอ รักชาติต้องเทิดชาติอย่างอาจหาญ ศาสนานับถือไว้จนวายปราณ พระมหากษัตริย์คู่บ้านเมืองเราเทิดทูน เอาความดีเป็นแกนกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงงานเป็นกลไกภายในตน นี่คือคนมีคุณค่าราคางาม มียศสูงเยี่ยมจงเจียมจิต อย่ามัวคิดฟุ้งเฟ้อละเมอหลง รู้ประมาณดีจริงจิตยิ่งยง ยิ่งถ่อมลงยิ่งเฟื่องกระเดื่องนาม จงอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรักอย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวมอง เพราะถ่อมลงสูงระหงเป็นพวงทอง แต่จองหองไฟสูงถูกจุงลง อันร่างกายชายหรือหญิงเป็นจริงแท้ เกิดแล้วแก่เก็บตายไปสังขา แต่ชื่อเสียงชั่วดีเหมือนตรีตา จะอยู่ช้าเชิดชูคู่โลกเอ่ย วัวควายตายเหลือไว้แต่เขาหนัง ช้างตายยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราตายเหลือไว้แต่ชั่วดี บรรดามีประดับไว้ในโลกา คติธรรมนำตนให้ผลปิด เนติธรรมนำจิตคิดเหตุผล วัตถุธรรมนำข้ามพ้นความจน สหธรรมนำตนพ้นภัยเอ่ย ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ มีเพียงแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟ เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา มีลาภมากล้วนมวลทรัพย์ เสื่อมลาภสิ้นถ้าเกียจคร้านงานทั้งหลาย มียศสูงเด่นได้เป็นนาย เสื่อมยศได้ถ้าตนชั่วมุ่อธรรม มนุษย์เราย่อมประสบพบสิ่งคู่ แต่ละผู้หลีกไม่พ้นย่อมพบเห็น มีลาภเสื่อมลาภถอยประลำเข็น มิใช่เป็นเช่นเราเฝ้าหมายปอง มียศเสื่อมยศต้องถดถอย ราศีด้อยอับเฉาดูเศร้าหมอง อย่ายึดถือว่าเลิศล้ำอย่าลำพองเพราะเป็นของไม่แน่อนิจจัง บางครั้งหลายท่านก็สรรเสริญ อย่าหลงเพลินกับความสุขจะทุกขัง คนนินทาก็ย่อมมีที่เขาชังแม้นจะหวังความสุขทุกข์ก็มี อนิจจังกฎข้อนี้นี่ไม่พ้น เราทุกคนคงประสบได้พบเห็น เดี๋ยวร่ำรวยเดี๋ยวยากแค้นแสนลำเค็ญ มิเคยเว้นแปรเปลี่ยนหมุนเวียนไป ความไม่เที่ยงถ้าจำแนกจากได้สาม หนึ่งคือความเปลี่ยนภาวะจะกล่าวไข เช่นผมดำจะกลับขาวน่าเศร้าใจ เปลี่ยนตามวัยไม่มีใครชนะมัน สองคือการเปลี่ยนรูปจนสู้ผอม เคยตรมตรอมอาจกำดีขมีขมัน เคยอ้วนท้วนสมบูรณ์พูนไขมัน ไม่กี่วันก็กลับเหี่ยวอ่อนเรี่ยวแรง สามคือการเปลี่ยนมืออย่าถือมั่น ของของท่านอาจสูญหายต้องนายแนง เช่นรถยนต์ที่ซื้อมาราคาแพง อาจถูกแย่งขโมยไปคนใหม่ครอง อนิจจังทั้งสามตามที่กล่าว เป็นเรื่องราวที่พวกเราอย่าเศร้ามอง ควรรู้ทันแล้วทำดีมีทำนอง เพื่อเป็นช่องพบสุขไรทุกข์เอ่ย ถ้าอยากเป็นเศรษฐีมีฐานะ จงเลิกละอบายมุขจะสุขสันต์ ข้อหนึ่งพึงละเว้นเล่นการพนัน ข้อสองนั้นไม่ดื่มของมึนเมา ข้อสามไม่ชอบตามดูการเล่น ข้อสี่ไม่เป็นครานงานทั้งหลาย ข้อห้าอย่าคบคนชั่วมั่วอบาย ข้อหกจงคิดนายเที่ยวกลางคืน อันคนดีมิใช่ดีด้วยมีทรัพย์ มิใช่นับโคตรเงาเผ่าพงศา คนดีนี้ดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี ทุกข์ของคนที่สำคัญคือตัณหา ตามตำรากล่าวนามสามสถาน หนึ่งกามตัณหาอยากได้ไม่เข้าการ ทะเยอทะยานอยากได้ให้มากมาย สองภวตัณหาพาเราให้เศร้าหมอง มุ่งหมายปองอยากเป็นเช่นมุ่งหมาย เมื่อไม่สมดวงจิตคิดวุ่นวายคิดทำลายไม่คิดสร้างในทางดี สามวิภวตัณหาพาไม่อยาก เช่นแก่มากก็ไม่อยากผมเปลี่ยนสี พยายามหมั่นย้อมให้ดำดีเป็นเช่นนี้แหละชีวิตอนิจจัง อันคนดีต้องดีที่ประพฤติ มีศีลยึดมีธรรมเช่นนำหนุน เบญจศีลเบญจธรรมเครื่องค้ำจุน จะมีบุญเพราะยึดประพฤติธรรม ข้อหนึ่งไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ มุ่งขจัดโกรธายาถลำ ใช้เมตตากรุณาเป็นแนวนำไม่บาปกรรมจัดเหตุกิเลสตน ข้อสองพึงขจัดความอยากได้ ทรัพย์ทั้งหลายที่มาล่ออย่าช่อชน พึงประกอบสัมมาชีพรีบฝึกตน เกิดเป็นคนต้องขยันมันทำงาน ข้อสามท่านให้ปลงอย่าหลงไหล อย่านอกใจเมียเราให้เราชาญ ลูกเมียเขาอย่าเกี่ยวเที่ยวระราน จงคิดอ่านสันโดษโปรดทางดี ข้อสี่พูดจาอย่าโป้ปด พึงกำหนดค่านิยมสมศักดิ์ศรี ยึดความสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี ถ้อยวกีไม่มุสามีค่าจริง ข้อห้าของมึนเมาเราอย่าหมาย สุราเบียร์ทั้งหลายอย่าสูงสิ่ง เลิกดื่มได้จะไร้โรคมีโชคจริง ทั้งชายหญิงเชื่อไว้เถิดประเสริฐเอ่ย ธรรมะของคนดีมีอยู่เจ็ด รู้จักเหตุเป็นข้อหนึ่งพึงศึกษา รู้จักผลของกรรมที่ทำมา รู้จักตนด้วยปัญญาไม่งมงาย รู้จักประมาณด้านกำลังที่มีอยู่ รู้จักการคนรู้ตามมุ่งหมาย รู้จักบุคคลพึ่งผูกมิตรไม่คิดคลาย รู้จักชุมชนพึ่งหมายพัฒนา ทำงานใดต้องมีใจบริสุทธิ์ ดีได้หยุดลดกิเลสเหตุตัณหา ละการโม้อย่าถลำชักนำพา ชั่วเข้ามารบเร้าให้เราเลว ทำสิ่งใดต้องตั้งใจให้สำเร็จ ใจต้องเด็ดอย่าทำดีแต่ทีเลว ให้เขาเห็นคุณค่าว่ามาเลว บริสุทธิ์ดุจเปลวไฟที่ไร้ควัน มีลมหมายถึงมีซึ่งชีวิต มีเรื่องคิดหลายหลากมักตัณหา หมดลมหมดชีวิตอนิจจา หมดเรื่องว่ากันทีชีวิตคน เกิดเป็นคนคนสู้ทนจนตักใส แก่ตามวัยไม่จีรังเรื่องสังขาร เจ็บป่วยไข้ต้องรักษาพยาบาล ตายแล้วลูกหลานจัดการเอง คนดีต้องดีเพราะดีสาม ประพฤติตามแล้วจะสุขสโมสร หนึ่งทำดีแต่พอดีมีสุนทร อย่าใจร้อนเขาจะเห็นไปเลยดี สองพูดดีเท่าที่มีดีจะพูด ถ้าเกินสูตรไปนักมักเสียสี ดีจะกลับให้เห็นเป็นอวดดี สามคิดดีหากทำคดหมดดีเอ่ย อนาคตเป็นอย่างไรเราไม่รู้ ขอต่อสู้เพื่อเร่งรุดสู่จุดหมาย อาจสะดุดหยุดลงตรงความตาย จุดสุดท้ายของชีวิตไม่ผิดกัน